สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะฮะอยู่กับผมเซน gamer แล้ววันนี้ผมจะมาบอกจุดฟาร์มยันปลดผนึกกันนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับว่าวันนี้ผมจะมาบอกวิธีการฟาร์มยันปลดผนึกกันนะครับผมทำไมเราต้องฟาร์มยันปลดผนึกกันสำหรับคนที่มีตังก็ไม่คิดว่ามันจะแพงเท่าไหร่เพราะมันก็แค่ 20 เหรียญถูกไหม 20 เหรียญเงิน
언뜻 보 면 돈에 미친 사람 들처럼 보이겠지 만
สำหรับใครบางคนที่แม่งไม่ค่อยมีกระตังอย่างผมอย่างเงี้ยคือแม่งไม่ค่อยมีกระตังคือไม่อยากเสีย
세상 을 움직이는
20 เหรียญเพื่อกูเอายันไปปลดผนึกเนาะ โดยสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องมีก็คือกุญแจนะครับผมเราจะต้องมีกุญแจนี้นะครับผมสำหรับใครที่มีอยู่แล้วตุนอยู่แล้วก็ไม่เป็นไรครับผมสำหรับคนที่ไม่มีก็ไปซื้อนะครับผมในราคา 6 เหรียญเงินนะฮะหรือ6 silver นะฮะ
돈이 되는 일이라면 무엇이든 한답니다.
ตามร้านค้าทั่วไปนะครับผม
언 뜻 보면 돈에 미친 사람
หลังจากที่เราเตรียมอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยแล้วผมจุดที่เราจะมาฟาร์มกันก็คือบ่อน้ำร้างนะครับผมสำหรับใครที่ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนก็เปิดแผนที่นะผมเลือกเนินเขามังกร แดนสนธยาและเราจะวาร์ปมาที่จุดตรวจหมู่บ้านไม้ไผ่นะครับผม จากนั้นให้เราวิ่งลงมาข้างล่างผมเราก็จะถึงบ่อน้ำร้างแล้วนะครับ เมื่อเราเข้า dungeon นะผมให้เราวิ่งครับวิ่งอย่างเดียวนะครับวิ่งให้ถึงสุดเลยครับเพราะว่า monster ในนี้จะไม่ตีเราครับที่ monster ไม่ตีเราอาจจะเป็นเพราะด้วยผลต่างระหว่างเลเวลนะผมทำให้ monster ไม่ตีเรานะฮะ เมื่อเราเข้ามาถึงจุดปลายสุดของถ้ำนะผมเราจะเห็นกล่องที่กำลังเรืองแสงอยู่นะครับผมส่วน monster สองตัวนี้บางทีก็ตีบางทีก็ไม่ตีเรานะผมโอเคครับผมให้เราทำการเปิดกล่องนะฮะ แอนแอนนี่คือเสียกุญแจไปแล้วนะครับ ปึ๊บ เห็นไหมเราใช้กุญแจและสิ่งที่ได้คืออุปกรณ์ซ่อมแซมยาฟื้นพลังเกี๊ยวและ ยันปลดผนึกนะผมเห็นไหมครับว่าเรา ใช้อะไรนะ กุญแจแค่6เหรียญเงิน ก็สามารถได้ อะไรวะยันปลดผนึกในราคา 20 เหรียญเงินได้นะผมเมื่อเราเปิดกุญแจเสร็จแล้วเราก็ไม่ต้องวาร์ปออกนะผมเราก็แค่เดินออกได้เลยครับ เมื่อเราออกมาปุ๊บเราก็เข้าไปใหม่นะฮะ เห็นไหมครับเราก็จะวิ่งใหม่ แล้วเราก็เปิดกล่องใหม่ เห็นไหมครับเราจะได้ยันปลดผนึกอุปกรณ์ซ่อมแซมยาฟื้นฟูและเกียวนะฮะ แล้วเราก็ออกไปใหม่ แล้วเราก็เข้าไปใหม่ วิ่งไปเปิดกล่อง รับของ แล้วก็ออกไปใหม่ ทำซ้ำไปซ้ำมาจนกว่าเราจะพอใจนะผมซึ่งใช้ระยะเวลาไม่ถึงนาทีนะ น่าจะไม่ถึงนาทีโดยประมาณนะครับผม แล้วครับก็จบไปนะครับผมกับวิธีการฟาร์มยันปลดผนึกนะผม สำหรับใครที่คิดว่าเร็วกว่านี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะผมแล้วผมจะเอามาแชร์ให้คนอื่นได้รู้ต่อๆไปนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับชมนะครับผมถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับกดไลค์แล้วก็แชร์ให้กำลังใจด้วยครับแล้วเจอกันใหม่คราวหน้า See you again ทานข้าวอร่อยและฝันดีครับผม